อืม ตีหลัง
คลิปอื่นๆยังทำไม่เสร็จเลยสักอัน
เดินมาที่แขน
ดองไว้เยอะ
ใช่
คลิปเจ็ตแม่งจนไรเดอร์ออกแล้วเนี่ยแม่งยังไม่เสร็จเลยเนี่ย
ใจ อืมส่วนหนึ่ง
20โอ้โหกูเริ่มก่อนโดนแน่ โอเค
อ่ะทำตีบัตร
พี่ก็รู้ใช่ไหมเทสมาแล้วอ่ะ
ตี
เป็นการเริ่มก่อนที่ไม่อยากเริ่มก่อนเลย
ตีหกหลังห้า
แชป
เข้า อืม
เปลี่ยนสาม
อะไรวะเนี่ยเดี๋ยวนะมือเหรอ
อันนี้บัตร
คีย์ก่อน เป็นสองนะ
อืมผ่านแล้ว
บ้าจริงเปลี่ยนทำไม บ้าเอ้ย
ใบเดิม
กูเปลี่ยนทำไม กูเอาใบเมื่อกี้ก็ดีอยู่แล้ว
สไตล์ อืม
ไป
ดี
เชิญตามสบาย
พี่ก่อนไม่ใช่เหรอ
ใช่แล้ว
ห้า อันนี้ห้า
จั่วไพ่ ทิ้งอีกา
อันนี้บอกความ มันมันยูหนึ่งเป็นประมาณ
ไลท์สกิลเลย
อันนี้
จั่วสอง อะไรคือการทิ้งไปได้ใบเดิมมา ทิ้งเด้อผ่านละ
อืม จั่วทิ้ง ไลท์เริ่มหลังจั่ว
แต่
โอเค
ตีผ่านอืม
ไป 13
ข้าวมา
ที่ออแวน
โอ้ย โอ้ยเอาดำเดียวก็ได้แม่
ผ่านละ <laughs>
ไม่มีสองตัวคือแพ้ได้สองรอบใช่ไหม ได้
เอาไงดีทีนี้
แล้วก็บวก
เนี่ยทิ้งก็เด้อ
อืม
ไลท์สกิลหยิบคนนี้
นี่หลังห้านะครับ ใช่ หลังห้า
ออเดอร์เลยบันหนึ่ง
หลังห้าหน้าห้า หลังห้าหน้าห้า
จัวหนึ่งดูท็อปกอง แปะไว้ที่เดิม
อยากได้ดำมาเข้ามา
เห็นมาแล้ว ขี้ไปเอาไปสองลูก
ฮิวพลังแวนเนวาน
ผ่านแล้ว
เซนรอ
ตรงนี้ตีเลย อืม ได้
ยิงแฟนทอม
สวนสองตีสอง ใช่
รอดเยี่ยงไร
ไลท์สกิลมาลอน
ฉันรอดเยี่ยงไร
โอเชียเชียหลอก
หยิบไปจ้าหยิบไปจ้า
มันไม่มี
ตีครับ
คือบลัสเตอร์ไง
เออ มันไม่มีอยู่แล้ว
บลัสเตอร์ไง เนี่ยบลัสเตอร์
บลัสเตอร์มันขอเกรดสองพี่
จ่ายสองครับใช้เอเวซอสเลย อืม ลุกแล้วก็
โดดหมาคอร์บาสกินหมาบอกได้
เอ้ย ดูพลังแห่งมิสเตอร์เจ
คอ เอาแฟนทอมเข้าโซเปิดสามเหลือใบเดียวในกองถ้าเจอนี่โคตรเก่ง
อ่าฮะ
ถ้าเจอนะ
ถ้าเจอก็เก่งไป
อืมจ่ายสาม
พี่ก็จะเก่งเกินไปหรือเปล่า
ได้ ตัวสอง
กูว่ากูโดนไอ้นั่นแน่เลยวะ อ่ะ
หมื่น
ปุ๊บ
กูว่ามันต้องโดนอะไรสักอย่างแน่ๆ15,000
จ่ายสาม
15 สองได้
เริ่มบวก
เข้ามา
โอเค โอเค
ที่ออแวน
มันเป็นโทเค็นที่
เนวาน
เขียนอะไรวะเนี่ยไม่มี
ผ่าน
กินได้โว้ย
แล้วก็แฟน
จัวหนึ่งโอ้ยเกือบตายกู
กินหมาแล้วไดโม
ลง แล้วก็ผ่าน
เออเดี๋ยวนะไอ้ตัว เราทำการ ทิ้งคิ
จ่ายสี่
ไลฟ์ข่าวดีอ่ะ
ตี
เอาละ ลงนี่เอ้ยเดี๋ยวนะ skill เนี่ย
อืม
มันลง
อืม
โอ้โหโอ้โหในเห็ดกูว่ากูใส่เห็ดตั้งเยอะตั้งแยะ โอเค skill คาเดีย
กินเห็ดด้วยนะเด็กๆกินเห็ดแล้วแข็ง
มีบ้าง
กินผักแล้วมีพลังนะ
แรง
โอเค
คอโทเค็น2ตัว
ลุกโอเค
แหว่แหว่
อืม
ไม่ค่อยดีต่อชีวิตเท่าไหร่
ผ่าน
ดีไหม
จะทำดีไหม ทำดีหรือเปล่า
ทำดีหรือเปล่านะ
สี่ ลงไปนี่
บ้าจริง
ถ้าเกิดลงแล้วก็คิวของฝ่ายตรงข้ามมีสามหรือต่ำกว่า
อย่างนี้เนี่ยแล้วก็แดก
เลือก AP ห้าหรือต่ำกว่าของฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวดูกองไปหนึ่งเอาตัวหนึ่ง
skill คาเดีย บวกวันไรวันไร
สองหนึ่งใช่
ต้องยอมเสียวะ
ตายเลย
มือไม่มีอะไรเลย
เสร็จปุ๊บ
ลงนี่
เอเทียน เออวิดิโก้
ออเดอร์
อืม
ตี อืมตีบ้าน
กินหนึ่งตัวปัด5,000 ทุกครั้งที่
จิ้มให้นี่
ตีออกสี่
unit ใบอื่นตี
เหลือหนึ่ง
แม่นแล้วแล้วก็เทค skill คราวเดียโทเค็นบวก5 พาว บัตเลย หมื่นตีขอ5 บาท
เสร็จไปเลย
skill นี้บวก5 พาว van ตี soul blast เลย stand order มี1 2 3
ใจสอง
4บวกไป10,000
ลงแล้วผ่านเลย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
ต่อ
van 13 3 drive 13
สองลูก
อ่ะฮะ
ใช่
2 ลูก1 over
อืม
front ไป
เอ้ย
ฮ่าฮ่าแถวหน้าปัดหมื่น เอ้ยเดี๋ยวนะนี่ตีบวกอีก5,000อีกโอเค
อืม
second
อันนี้ต่อพันพี่
อ๋อเหรอ
เนี่ยต่อพัน
ว้าย
<laughs> ศูนย์หายไปตัวหนึ่ง
หายไป1 ตัว
<laughs> เบา
คิ
อี ต่อแวนนะพี่ได้เข้า
ใช่ออกแวนไปเลย2คิ
สอง damage
ไม่มีสี่สอง
no trig
สี่สอง
คีพาวแวน
โอเค ตรงนี้ก่อนเลย3เอ้ย30
ใจสองผ่าน
35
โอเค
อืม
อันนี้บวกอีก5 เพา38
PG ทิ้งใครดี
อ่าโจสองไอ้โจสี่
เป็นคิดเลยแล้วกัน
โอเคจบ turn แล้ว skill ยุงเข้า soul จั่ว
แต่นรอ
ผ่านแล้วจ้ะ
อ่ะทิ้งนี่วัน ไม่มีอะไรเลย แต่ปัดหนึ่งคีแล้ว
อ่ะ ปัด1คลินี่
โจสอง
ตี
เอ้ยแค่นี้เหรอ
กิน มันไม่มีพี่
เอ้ย
โดด
มันจะเป็น23
อืม มันไม่ขึ้นอ่ะ
ใช้ฮิวกันคีเลย เดี๋ยวนะ มันจะบวกชิลไป
15,000
อ่าฮะ ตอนนี้มันเป็น2538อันนี้23
สองลูก
สองลูกหนึ่งโอเวอร์ อ่ะ มา
ยิน
สปอร์ตให้
ยินได้
ว่ามา
รวยทางลาดพลังแวน
เอ้ย
ใช่
รวยทางลัดซะด้วย
ที่ออแวน
โอ้ยสามขี้เลยเหรอ เกินไปละ ไม่มี ฟอนต์พลัง เอื้อตาย
เชี่ยอะไรเนี่ย
อะไรวะเนี่ย
อ่ะของตัวนี้อยู่
เออ
อันนี้ตีออกสี่
โมเกิน
ตี
เอ้ยเกมสองต้องขึ้นแล้วเปล่า
ใช่ไหม เออ เออ19อีกแล้วเหรออีกแล้วเหรอ
อีกแล้วเหรอ เออหนึ่ง
หนึ่งโอเค ฉันเริ่มก่อน
เปลี่ยนสาม
มึงอะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ
เตะสาม
เปลี่ยนสามใบ
โอ้โห
ลง5,000
จะร้องไห้
โอเค ก็ยังดีขึ้นมาหน่อยแล้ววะ
ลง
ผมไม่ดีว่ะพี่มันไม่ดีเลย
ก็ดีหน่อย โอเค ดีละจังหวะนี้
ตัวสอง
เอาเลย
โอเลนเทิร์นจั่วไพ่ บ้าจริง มึงก็มาเยอะจังเลย เทียเดอร์เหรอวะ ไม่ เทียเดอร์เท่าไหร่
เรื่อง
ไลท์สกิลจั่วสอง
อือ
ทิ้งน้ำแดงผ่านละ
จั่ว ทิ้งเพนคิลเลอร์
แต่ละใบแม่งไม่น่าทิ้งสักอันเลย
ไลบารอนจั่ว
ใจสามแปดบาท
ว้าว 8,000
เข้ามา
แล้วก็ในหลุมมีเกรดอยู่
มาละ
เฮ้ย ฟอนต์
เรียกรีโอแทน
ผ่าน
จุดหนึ่ง ได้เลย ทิ้งนี้ ไลโต
แล้วก็สองใบแล้วก็มีเกรด
หยิบนี้ หยิบนี้แหละ
บวกตัวเดียว
เรามาบ้างดิ เฮด
เข้ามาไวอ่ะ
เฮด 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 เฮด
สปอร์ตหนึ่ง
คิดแป๊บ
อ่ะ มีเ
ใช่ดีไหม ใช่ดีไหม
สร็จปุ๊บ กันดั้มออกถ้ามีตัวเซตอยู่
ออเดอร์
บวก AP 1ออบอร์ด
โซบัสเปิด3โม่1ใบ โม่ออเดอร์ไปเลย
รีสอร์ท อ่ะซัพพอร์ต ตัวนี้จะเดียวสี่สี่บาท
อ่ะ
ออเดอร์เรียนอน
ชุบเห็ด สกิลเห็ด
แบ่งปลูกพืชเออ
เออเออปูมันเข้าไป โอเค
ตัวอื่นไม่หายบ้าง
แบตละจ้า10,000เดียว ทิ้งหยุดหมด
ตัวนี้ห้าตัวนี้ห้า
เอาไป
โอ้ย เจอเข้า
ก็
โอเวอร์มา
เอ้ย ไม่มี ผ่านละ
บล็อก
แต่เนาะ
มีคนโม้
แล้วก็ ใจ
ทิ้ง
ลบสาม
พบคนโม้
ไลท์เปิดเจ็ด
อันนี้ ตีตัวนอน อันนี้ตีพัน
หยิบหน่อยเปล่าหยิบหน่อยเปล่า
ตีพัน
มันไม่มีให้หยิบไป <laughs> ถ้ามันหยิบเกรด3ได้ผมหยิบไปแล้วพี่ โคตรเก่งอะมารอนนะงั้น
ไอ้ สี่บาท ไม่
เดี๋ยวหมาโดดลงมาจากนั้นเขาจะบัสกินหมา
ไม่มีอะไร
กินหมา
แล้วก็กินผัก
โอ้ยเอาผักไหนสักตัว
เหมือนกันหมดอะเอาไป
สักตัวเหมือนกันหมด
ก็ เซสาม
คอ
ลงผ่าน รอ
โซเบอร์3ถ้าเจอที่โคตรเก่งแต่กูเปิดทำไมเนี่ย
แรง
เหลืองอลามมาเลยเมื่อกี้
Yes
เรือสอง
yes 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 yes
เหลือง3ใบติดอะพี่เมื่อกี้
yes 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 ไม่โดนแล้วเว้ย สรุปโดนโอเวอร์แทน
เรือสอง
นะ
มาสิให้โทเค็นมาสิ
ขวัญใจรถแห่
เอ้ยมาอีกแล้วเออ
เอาไปคิลเลอร์โกโซ
ยังไม่พออีกเหรอ
เปิด3
ไปหลอดขี่ตัวไหนก็ได้
ไม่
อภิมหาพลังแห่
เพราะตอนนี้มันยัง
โอ้ยได้
ทำไมมือมันเหมือนตามเมื่อกี้เลยวะ
ไม่มี
เพคิลเลอร์ที่รู้เรื่องนั่นเนี่ย
เพราะตอนนี้มันยังไม่มียูนิตล็อกเผ่าอยู่
นะ
หมื่น
ไป
ปล่อยก่อนโอเวอร์ว่ะ100 ล้านแวนการ์ด
โอเวอร์เข้า
เข้ามา
โอเวอร์อะไรล้านแวน
เฮ้ยแล้ววะ
จัว
อีกทีหนึ่ง
อืม
โนทิก
ตัวนี้ยืนสี่สอง
ทีหนึ่ง ฮิวฮิวได้
โอ้โห
พาวข้าง
ตีข้างหนึ่งได้
อันนี้เป็นตอนนี้มัน 15อยู่เข้ามาเลย
ถ้าเข้าเทิร์นมันจะบอก AP สองเอ้ย AP หนึ่งตัดบล็อกสอง
เจอเข้า
แฟนทอม
เฮ้ย
ผ่านละ
อันนี้พี
เฮ้ย อะไรวะ อะไรวะ โจหนึ่ง เล่นอะไรกันอยู่
เหี้ยแม่ง เหมือนเลี่ยงกองอะเอาจริงๆ
อันนี้ตี
เคลียร์ของอะเรียกว่าเคลียร์ของ กูเล่นไงต่อดีวะเนี่ยไม่เคยกินนี้ โอเคได้ ทิ้งขี้ คลาวดี กิน3เลย
ตี เอออันนี้ลง
บวก 1ได
ไม่ได้ลิงมันไม่ได้ลิง
ไอโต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  ลงนี่บาส 1
อันนี้ตีห้าอ่ะอันนี้บาท
ชุบเกตต่ำกว่าแวนเอ้ยไม่เกินแวนตอนนี้
ตีออกห้าสาม
ต่ำกว่าเลยเท่ากับ
ตายคู่
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
อันนี้ตีบาทตีออกห้า
จากนั้นสกิลคาเดีย
แล้วก็ตีบาทรอบ
บายออเดอร์โทเค็น2ตัว
นะครับ
คนนี้บอกว่ามีเกณฑ์1ต่ำกว่าบวก5เพล
ปกติของขาวอะ
โทเค็นบวกอีก5เพล
ขาวล้วนอยู่แล้วมันไม่มีตัวบุก
ผมว่าพี่ตั้งแต่เรา
โอ้
มันงบมันไม่พออยากเล่น
กี่บาทอะ
มีแค่นี้แหละ
อืม
ก็มีสักพันสองพัน
ไม่มีอะไรเลย
พัน
ตีก่อนเลย23
เพราะผมต้องรอเก็บตังค์ซื้อ
หนึ่งทิกมา
คอมมันฮอล
ของ
ฮิวพลังแวน
มันโม้จังเลยวะ
ฮิวได้
ยังมันราคาถูกอยู่แล้ว
มันโม้ไปไหนวะแวนตีโซบัส
ดูมันเลยพี่
ไม่รู้หัวกองนะ
สแตนมีตอนนี้มี3ชื่อก็บวกไปแค่
ขอร้องเน้นอย่ารัน
ก็ต้องเติมฟ้า
5,000นะ
ผมก็ใส่เวทมาไอ้ 05ไอ้
แวน 23 3 ได้
35
0105
35 2 ลูก
สองลูก
05ไม่เหมือนกลางกลางที
ในไป
ไม่มี
50,000
ไม่มี ไม่มีอะไรเลย
ไว้เงียบ
แล้ววะ อันนั้นมัน20 อันนี้ 15 13ไม่เข้าเลยข้าง
สีฟ้าใช้สองสามวัน มีปู่
มีปู่แต่ปู่มันจะแพง
ข้าง
ปล่อย
จบ turn เข้า
ปู่มันมีโอกาสเออ
soul จั่ว อะไรวะ
สีเขาก็เล่น
ของไวเรีย
บุกไม่เข้าเลยอะท่าน
ไม่ได้ผมไม่คู่กับปู่อะ
ทิ้ง
ขอโทษ
ไลท์โดนทิ้งในช่วงเลฟเฟสโดด
มาสามเลย
โอเค
ใช่
คอ อ่ะ แบทเทิลเลย
การ์ดอื่นผมก็คิดไม่ออก
โอเค
16ตีแวน
16 16 16
ที่คู่บิน
อ่ะตอนนี้บนหนึ่งคีละ
บินแล้วไม่ค่อยเท่าไหร่
16 16
เดี๋ยวบนหนึ่งคี
ขอแค่5เพา ขอดูหนึ่งนะ
ไอ้เพี้ยแค่สีฟ้า
18
สีฟ้า
ตี แซบ โดด บาสแซบ
เซซ่าก็เล่นไม่ได้จริง
แวนเข้ามา
แซบคนนี้
โอเค
มันเป็นขาวมันขาวเบสอะมันต้อง
จากนั้นคนนี้ บัตเตอร์ดาร์กได้เทคตี
มีเบสให้เล่นหรือเปล่า
ได้เลย
ทิ้งมือได้ได
ผมดูโซโล่ผมไม่มีเบียด
ได้เลย เข้ามา
เบสราคาถูกแต่มันไป 25อยู่แล้วนะ
เป็นไงนะ
มันจะบวกหมื่นด้วย
แวนจะบวกหมื่นอ่าฮะบัตเตอร์ดาร์กจะเป็นอีกบวก15,000โอเค
อันนี้ก็บวกด้วย แวนเข้ามา
สองคีนะ
ไอ้แดงก็ได้เพราะแดงพ่อผมว่ามันก็บุกได้
หนึ่งที่ ชิเฮคิเลอร์
ไม่มี ไม่มี อะไรเลย
25ทิ้งแฟนทอม
แดงขาวอะ ของเดียว
25 25 25
มีสองได้นะจ๊ะ
จะติดผมก็ไม่เท่าไหร่
โอ้ไม่ชอบเลยอ่ะ
เก่ง
25
แดงขาวก็ได้ แดงขาวจัดติดอันเนี้ยเก่ง
คีย์มันออกไปกี่ใบแล้ววะ
ฟรีดอม
<laughs> น่ากลัว
อ่ะให้ดรอปหลุมไหม
ติดก็ได้
แม่งน่ากลัวไหนรับดิ
ผสมได้ติดเลย
หนึ่งสองสองใบ
เมื่อเราโดนไปแล้วเราก็จะโดนอีก
ในนี้เป็นฮิว
อืมเรามาตอนราคามันขึ้นแล้ว
ความประมาทเป็นความสุความตาย
เมื่อก่อนมันใบละ 100
อันนี้มันเป็น 4-3
มันพอโทเค็นแล้วก็โทเค็นตีได้
สองลูก
โทเค็นยังตีไม่ได้ยังเป็นว่ามัน
ไม่ชอบเลย สองลูกมา
ถ้าจัดติดบอกว่าจิ้มโทเค็น
ที่ออบาดัก
ไอ
ฟอน
อะไรวะ
พันธมิตร
มันเก่งจังอะ
โทเค็นพอจากไอ้
อีออฮิวได้อู้เกือบไปเฮีย
อันนี้ไม่นับใครแพ้มันไม่ติดพันธมิตร
ตีเสร็จรีไทายผ่านละ
มันเก่งจังอะ อันนี้กระจกนะ เอ้ย อันนี้จอกนะ จอกนะ
อันนี้ก็จบ
จอกนะ จอกนะจอกนะ
จอก ใช้แทนจอกนะจ๊ะ
อย่าเพิ่งรันนะ อย่าเพิ่งรัน เพอร์ซันอะไรจด
เรียกอีก
ต้องโชว์ให้เห็น
ได้อยู่
มีใครชุบไหม ไม่มีเลยเลย อะไรวะ กูเล่นอะไรอยู่เนี่ย กูเล่นอะไรอยู่ ไม่เป็นไร งั้นเราไป ไอโต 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 เนี่ย ออเดอร์ จัวหนึ่ง ดูท็อปกอง โม่ไปเลย โอเค งั้นเราก็ เทคคาวเดีย
อืม
โทเค็น2ตัว กิน3 บวก1ได้
ที่ฝั่งเดียวเคยผสม ไปผสมจัสติส
แล้วก็5เผา
มันเล่นง่าย
โทเค็นบวก5เผา
น่าจะหมดแล้ว
หมดแล้วมันกว้านหมดแล้ว
ลงนี้บ้านหนึ่ง
ติดหมดร้านแล้ว
ชุบอยู่ ลงนี้เข้าโซ่
แต่ไม่เหลือ
โทเค็น2ตัว
ไม่น่าเหลือผมเห็นแต่อีดอก
บวก5,000คนนี้บวก5,000และคนนี้ก็บวก5,000โอเค มา
แต่ก็แปลกดีนะยูนิคอร์น
33
รับ
ร้านเราก็หมดเร็วเหมือนกันเพราะมันไปที่การซื้อมั้ง
ขี พาวแวน
มันตกโหดจังนะ มันตกโหดไปไหนวะ อ่ะ แวน33 สกิล
แล้วไมโคร
โซบาส1โซบาสยุง
เล่นขาวไม่ได้
สแตนตอนนี้มี1 2 3 4
มันต้องเป็นฟ้าแดงฟ้าแดงคือดีสุดละฟ้าขาวเล่นยาก
มี 4 ชื่อบวกไป10,000
43ตีเท่าไหร่นะ33
33 ตอนนี้ได้เดียว
บางก็เล่นได้
อีก 5ใบ2 ลูก
2ได้
ถ้าไม่มีแต่
เอ้ย2ลูกงั้นเหรอ
มาโอเวอร์ออกไปแล้ว
ลูโก้มัน
ไม่มี
ไม่นั่นตอนเนี้ย
ฟอนต์เดี๋ยวนะปันหมื่นเออมีก็
ได้อยู่
แล้วก็คือที่ใช่ไหม
ยังดีวะ มาก็ยังดี ไปเลย
เมื่อก่อนมันเป็นโซนแรม เมื่อก่อนมันเอาดูโอมาเล่นกับเดซไซมาช่วยแรม
โอเค แต่ละข้างจะเป็น
ตอนนี้เดซไซมัน
ข้างนี้ 43
ไม่ค่อย เมื่อก่อนไปแม่ง
ส่วนข้างนี้จะ
อยู่ใบ500
10,000 20,000 30,000 40,000
ยิงไม่ถึงหมดแล้ว
เอา40ไปก่อน
วิงซีโร่ถ้าลงรางปุ๊บน่าจะโดนกว้านซื้อทันที
43,000
มีแต่คนจ้องจะซื้อกันนะ
มันลงมา
38
ที่5 2 2
อ๋อนี่ เปลี่ยนไปเล่นอาโกฟ้าไหม
43ชนปะ
43ชนขออีก10,000
เออทำงบน้อยได้สนใจไหมล่ะ
อ่ะเอานี่ไปแล้วกัน
โอเค
เรื่องอะไรนี้
ผ่านเทิร์นสกิลยุงเข้าโซจั่ว
อ๋อจะติดภาษี
ก็น่าจะแดนที่ไม่ได้
ก็ต้อง
มาแล้วจ้ะ
ปัดคิ จัว
จะติดตอนนี้มัน
ไม่มีเพอ
หมดนะ หมดทุกที่เลย
หาซื้อในกลุ่มนี้ก็
ซื้อก็ได้สองใบอ่ะมันจะติดโซแค่สองแหละเราไม่นิยมใช้สีไง
เราตีมาสอง
คอ
อืม
แต่ผมก็ยังจะเล่นผมจะซื้อสองแล้ว
ไหนโชว์หน่อยที่ของใหม่ของนายนะ
คอโชว์ไปแล้วไม่ใช่เหรอเมื่อกี้
โมว่ะ
จัวจัว
ขี้โมแล้วเกิน
ผมคิดว่าผมจะใส่
แวนติดบลัสเตอร์ปัด5 บาท
โอเค
หมื่นตีข้าง
เลเวลมัน
หมื่นตีข้างด้วย เอาไปก็ได้ไปก็ได้
เลเวลของ
ใช่แล้ว
ตีสวบ
โซฟาตอนนี้
โดด
ไม่ได้เพอใช่ไหมตอนนี้
ไม่ได้เพอไม่ได้เพอ
โซฟาเท่าไหร่
โอเค
สักใบ
มันจะเป็น 23
ไปจั่วสอง
เฮ้ยแล้วก็
เพราะว่าเห็นหน้ามือเราหมดทุกรอบอะ ใส่ใบจั่วไป
บาสกิน สวบ
ไม่มีใดใช่ไหม
มีนี่ไง
มีไหม อ๋อโอเค
กินไปแล้ว
เป็นเท่าไหร่เดี๋ยวนะ
23 2 คิ
23 25อันนี้38
2 ลูกอีกแล้วเหรอ
โอ้ ยกูไม่ชอบเลยอ่ะ
อีกแล้วเหรอ
เอาให้กูร้อนอีกแล้ว เออ มา2ลูกมา โดนก็โดน ยอมก็ยอม
จอก หินไม่ได้พลังบาดัก
ไม่ได้ ถ้ายังโดนอีก กูปิดคลิปแล้ว <laughs> วันนี้ไม่ใช่วันของฉัน
หนีเร็ว หนีเร็วจัง
ว่ามา
ตีทิ้งทิ้งเนี่ย
ไม่ต้องคิดแล้วเว้ย <laughs> ไม่ต้องคิดแล้วเว้ย
Twin Drive ฮีน
มันจะฮีนิก
Painkiller ผ่านละ
โอเค
ตามตรงถ้าเราว่างอะไปร้านนู้นก็ได้
เกือบตายแล้วกู
ร้าน MS อะ
กูรอดไงเนี่ย
แต่เราไปนั่งเรียนอยู่อะ
ตอนนี้ออเดอร์มี 1 2 3 4 5 6 6ชื่อ
ระวังระวังไว้ก่อน
เดี๋ยว
อืมไอ้ยไม่ใช่ MS เลย
โอเค
พีเอ
เพอร์โซนาไลท์จน
เออ PMG วันนี้มันมีแข่งไง
ไอตัวที่มันแบบจะชงจะชุบจากเพอร์นี่ไม่มีเลยเนาะ
ประเด็นคือมันแข่ง
มันอยู่ไหนหมดเนี่ยอะไรเนี่ย
ก็ยุงก็อยู่ในโซลใช่เหรอพี่
แข่งดึกแล้วไอ้โซนแข่งโซนนี้
ไม่ถึงว่าไอ้พวกเวเปิลนะอยู่ไหนวะ
อ๋อ
เอ๊ะ
ไม่ต้องห่วงพี่ของผมก็อยู่ในกอง
คือเจ้าของรางวัลใจดี
skill คราวเดียวเลย
อืม
by order
เออผมไม่ใจดีอะ
เฮ้ย
ใจดีครับใจดี
อ่ะ กิน3บวก1ได้บวก1ได้ บวก5เพา เล่นไงต่อทีนี้
อยู่ชั้นอะไรเนี่ย
ผมอยู่ม.4 ครับ
ตรงนี้เข้าโซ
รถเด็กม.ปลาย
โป้งโป้ง
เออเออ
เด็กมปลาย
เข้าโซ
อีกแล้วเลย
โซกูหนายังวะ
เออ
ผมก็ซื้อของซื้อขายในเกมผม
โป้งโป้ง
เติมโซทำไมเยอะแยะ
เล่นซื้อขายอยู่แล้ว
อืมไม่ระบายออกยังดีเลยพี่โซอะ
หาทางระบายอยู่
จะสร้างตึกเหรอ
ออเดอร์แมกโนเลียเลย
อีกแล้วเลย
ให้ข้างนี้
อืม
มา30บวกอีก5เพา
หนึ่งทิกจะกัดง่ายขึ้น ไม่หวาน
พอแล้วไปทางเก่งซะแล้ว skill เลยตี stand ตอนนี้มีทั้งหมด6ชื่อก็บวกไป 15,000 คนนี้บวกอีก 5,000 van 33
พีจีที่พีจีเลย
โอเค ไม่มี คีกว่าจะมานะมึง ข้างนี้จะ30
ลงแล้วผ่านเลย
คีให้นี่เอ้ยไม่คีให้นี่
อืม
ออเลย บวกอีก10,000
ได้สาม
คีโอเค
คี
ให้ข้างนี้ทั้งหมด
โอเค ผ่าน
แบ่งข้างกันหน่อยนะจ๊ะ
เมื่อกี้ก็ double heal ไปแล้วชิบหายแล้ว
เต่าอยู่ไหนวะอ๋อนี่ บวกคี60,000โอเค
ตัวสอง
อืม
รับฮิวอ่ะแป๊บ
ว่ามา
นี้เป็น
ฮิวเหลือใบเดียวในกองงั้นหรือ
ไทย
เท่าไหร่
ตอนนี้จะเป็น45 2คีคนนี้ปัดอีก 5,000
48
โอเค อันนี้ โอ้ย15 25 35 45 55,000 2คี
วัดฮิว
อันนี้ ตี
ป่าป้า
คิตาย
ไอ้กูเดโบบ้างเถอะ
สี่สี่ก็
ไอ้กูเดโบบ้างเถอะ